นี่นี่ เอาเปิดเปิดเปิด
वो हटाइए।
อ๋อ
นี่ออกแล้วก็กัด
นี่แล้วก็มาสับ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 ก็กลายเป็นอันนี้ เออกลายเป็นนี้แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำ
ลาปิง
ลาปิ้ง
เนี่ย
อ๋อ อ๋อ แล้วก็สับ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  โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยก็ใส่จาน
ใส่จานก็ใส่จานนะ
ใส่จาน
ใส่ถุง
ใส่จานแล้วก็ จานเขาใส่ถุงด้วย เพราะว่าเขาไม่มีที่ล้าง แล้วก็เติมน้ำ เอาเติมเกลือ โอ้ นั่นผงชูรส อันนี้ก็เกลือ โอ้